กาญจนบุรี โผล่แล้วขับเรือชนตอม่อหายไป หนึ่ง คืน สอง วัน เรือชนตอม่อสะพานมิตรภาพวังศาลา เพื่อนรอดส่วนเพื่อนวัย สี่สิบห้า จมหาย เพิ่งพบศพลอยห่างจุดเกิดเหตุ หก กิโลเมตร จากเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.ท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับแจ้งเหตุเรือชนตอม่อสะพานมิตรภาพวังศาลาท่าตะคร้อ ในพื้นที่ตำบลท่าตะคร้อ อำเภอท่าม่วง ทำให้มีผู้สูญหายหนึ่งราย หลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ประสานนักประดาน้ำจากมูลนิธิขุนรัตนาวุธ นำเรือท้องแบนพร้อมอุปกรณ์ลงพื้นที่ค้นหาตลอดทั้งวัน แต่ไม่พบร่องรอยของผู้สูญหายจึงยุติการค้นหา และนัดหมายดำเนินการใหม่ในวันถัดมา จากการสอบถามเจ้าหน้าที่มูลนิธิทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้สูญหายนั่งเรือมากับเพื่อน เมื่อมาถึงใต้สะพาน เรือเกิดชนเข้ากับตอม่อจนพลิกคว่ำ มีผู้ประสบเหตุจมหายไป ส่วนเพื่อนที่นั่งมาด้วยสามารถปีนขึ้นตอม่อและรอดชีวิตมาได้ กระทั่งวันนี้ช่วงบ่ายทีมค้นหามูลนิธิได้นำเรือท้องแบนและเจ็ตสกีออกค้นหาอีกครั้ง ก่อนจะมีชาวบ้านแจ้งว่าพบร่างผู้เสียชีวิตลอยอยู่ใกล้ท่าน้ำ ใกล้กับศาลเจ้าแม่ทับทิม ตำบลท่าเรือ อำเภอท่ามะกา ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หก กิโลเมตร ผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพขึ้นอืด นอนคว่ำหน้า สวมเสื้อสีดำ กางเกงสีน้ำตาล มีบาดแผลที่ศีรษะ ญาติยืนยันว่าเป็นคนเดียวกันกับเหตุการณ์เรือชนตอม่อสะพาน ทราบชื่อคือนายพงษ์พันธ์ สงวนนามสกุล อายุ สี่สิบห้า ปี ชาวตำบลท่าตะคร้อ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี เบื้องต้นญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต ทางตำรวจจึงมอบร่างให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาตามศาสนาต่อไป ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน